แม่เอ้ย
อืม
เออ
จังไดก็ได้
ไม่ใช่มาเบิ่ง
ยังลำบากเฮียนแห่งบ่ทันได้แล้วอยู่ อยู่ในหินในท้ออยู่สถานเอ้ยเบิ่งดู
เรียกหมอ ตัวอะไร
คอยเบิ่ง
ตัวเลข
เห็นบ่ คิดเห็นตัวใด
ตัว
ฮะ เจ็ด เจ็ดกับจี เอาแล้วเอาแล้ว เป็นเรื่องแล้ว เตรียมการแล้ว เตรียมการเราจะเอาเลขแล้วตัวแหลมมาแรงมาแล้วสั่น เอาคักงวดนี้มาได้เนาะ เอาแหลมมา
ออกคลิปไปกับตัวว่าให้มาแล้วสองงวดแล้ว
ว้าย
ตรงตรงๆตัว
ตรงตรงสองงวดแล้วเอ
<laughs>
อแจ๋ว งวดนี้เอาอีกกันวะ
บ่
เห็นอยู่บ่เลข
เนี่ย
เห็นเจ็ดตัวเดียวว่าซั่นแล้วว่าเดี๋ยวเห็นเจ็ดตัวเดียวเขาไปเบิ่งไปเบิ่งเขาเห็นบ่ไปทางไหนน้อบ่ได้ติ สีน้อ เลขก็ได้ที่ใช้เจ็ดเอาแล้วบาทนี่ เพิ่นเอาธูปเอาเทียนมาขอไว้อย่างดีเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเจ็ดตัวหนึ่งว่าซั่น เจ็ดตัวหนึ่งพี่น้องเจ็ด มันมาอยู่นี่อีไส <laughs> ถือไม้ลีนี่โอ้โห โอ้มื้อนี้ลมแรงขนาด
เดี๋ยวเบิ่งนะจ้า
อืมเอา <laughs> เห็นบ่เจ้เห็นบ่ ตาดีได้แต่ตาไผตามันว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นี่น้องมาแม่เออนี่น้องมาเบิ่งแล้วโอ้เกดมาดูดิ คืออะไรมามา มาซับซองแล้วบัดนี้เอ้า นี่นะวิถีชีวิตยามนี้บ่มีแนวเฮ็ดก็ เสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์ <laughs> ถ่ายคลิปดิมามา เบิ่งหลายๆคนอาจสิเห็นก็ได้แน่นอนบ่ว่าโชคดีอาจจะถูกอีหลีก็เป็นไปได้เด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นมาถามเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอิหยังกันแหน่
เบิ่งทางผีค่อยเห็นตัวผี
เห็นหยัง
ทางผีเห็นเห็นทางผีทางนี้ก็บ่เห็น
เห็นทางพุ่นบ่
แย่เอ้ย
อืม
เออ
จังไดก็ได้
ไม่ใช่มาเบิ่งถึงแล้วว่า
ยังลำบากเฮียนแห่งบ่ทันได้แล้วอยู่ บ่มีเงินเฮ็ดเฮียน
เออ อืม เอาละบาด
อยู่ในหินในท้ออยู่สถานเอ้ย
เรียกหมอ
อืม
ขอกี่ที่
เบิ่งดูเจ็ดเบิ่งดู
ตัวอะไร
ขอยเบิ่งใกล้ๆ
ตัวเลขตัวอะไร เห็นไหมตัวเลข
เห็นบ่ คิดเห็นตัวใด
ตัวอะไรคะ
เบิ่งตัวนี้ก้มมึงดูก้มมึงตัวนี้
มีอะไร
อืม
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 มีตัวอะไร
เอาเอา
คิดเห็นตัวใด
เห็นไหม
เห็นตัวใด
เห็นเลขอะไร
เฮ็ดถึงตัวใด
ฮะ เจ็ด เจ็ดกับจี เฮ้ยอะไรวะเจ็ดกับจี เจ็ดสี่บ่โอ้เลขออกเจ็ดสี่นี่พอแห้งเลยพี่น้องนี่บ้านเลขที่เจ็ดสี่พอดีนี่นี่ ถือบ่ถือก็โทษพ่อหมอพี่เด้อพี่ <laughs> พ่อหมอ ขอไว้นึงขอเจ้าที่เจ้าทางไปเลยซื่อแหละ
อันนี้ยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้ามาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าซั่นเพิ่นว่า
กุ้ง
เพิ่น ตุแหลมเพิ่นว่าเห็นเลขเจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า อ่า เลขเจ็ดเลขเจ็ดพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปเจ็ดสี่บ้านเลขที่พอดีโอ้หนาวซั่น มื้อนี้ พร้อมใจใส่สีน้ำเงินตัวนี้ <laughs> เออ โอ้มาเบิ่งเลขยามมื้อเช้าใส่แหลมตัวแล้วนี่บ่เห็นหยังเลย <laughs> อันเฮ็ดงานเก็บเงินว่าซั่น อันนี้คอนเทนต์ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่ว่าคนขายหวยมาขายหวยมาแล้วบ่ว่าซั่นลอตเตอรี่มายังว่าซั่นตุแหลมว่าโอ้
ตา อ่า
ตลาดเช้ามาแล้วพุ่นน่ะ
คุณยายอยู่เฮียน
เอามาฟิงไฟซะก่อนมันหนาวว่าซั่นโอ้ลมแรงขนาดเมื่อคืนนี่มันเป็นน้ำตุแหลมนั่นที่ท่องคาถาเอาหวยก็บ่จัก <laughs>